เออ ผู้ใหญ่อยู่บ้านพอดี
เอ้า ผู้ช่วย มา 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 ทำไม มีอะไรอ่ะ
ก็จะมารายงานนั่นแหละ
รายงานเรื่องในหมู่บ้านเนี่ยเนาะเออ
ใช่
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เมื่อเช้านะ ลูกอีตำอะไรนะ ข้างบ้านอ่ะ ไอ้ลูก
ใครเรา
ไอ้มอสอ่ะ
อ๋อ ไอ้มอส ไอ้มอสข้างบ้านตรงนี้นะ
เออ มอเตอร์ไซค์ล้ม
ล้ม
แล้วก็ยายเมียน
ยายเมียน
ตกต้นลำไย
โอ้ คนในหมู่บ้านเราเนี่ยเป็นอะไรเนาะ
เออ นั่นแหละ ก็เลยพาไปโรงพยาบาลกัน
ดี ดี จะได้รู้
เออ แล้วนี่เจอไอ้หนูจันด้วย
หนูจัน
ข้างบ้านเนี่ย
น่ารักน่ารักอะนะ
เออ นั่นแหละ
เออ ไปเจอที่โรงพยาบาลก็ไปทำไมอะ
ก็เห็นว่าไปตรวจเลือด
ตรวจเลือด
ตรวจเลือด
เป็นไรอะ
ก็อะไรน่ะ บวกบวกบวกเบิก ติดเชื้อนี่แหละ
เหรอ
เอ้า ผู้ใหญ่เป็นไร
โอ้ย
เป็นไรอะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อีหนูจันมันติดเชื้อ
ใจคอไม่ดี เหรอ
เออ
ทำไงวะเนี่ย
ของผู้ใหญ่
เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ค่อยสบายแล้วเนี่ย ดูไม่ค่อยสบาย
เป็นอะไรอะ
เดี๋ยวเข้าบ้านก่อน ไป ไป ผู้ช่วยกลับไปก่อน
เอาเหรอ
เออ
เออ เออ ฉันลาแล้วนะ
ตายห่าแล้วกูเอ้ย ซวยแล้วกู โอ้ย
ว้าย